โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา แนะนำการแต่งรูปสไตล์ ใสๆสดใสหน่อย ในรูปนี้ ใช้กล้อง Canon EOS 6D นะครับ ติดเลนส์ 50 f 1.8 setting กล้องตอนนี้นะครับก็คือ ตามนี้เลย speed 1:2,000 นะครับ shutter speed 1:2,000 เปิดที่ f 1.8 นะครับ ISO 100 ถ่ายเวลาประมาณนี้ 5:06 นาทีประมาณนะครับ ตอนนี้ แสงส้มมาก ลืมปรับ white balance fix ไว้ที่อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ผมปรับเคลวินแล้วนะ แต่ว่าวันนั้นพอดีว่ารีบแล้วก็ลืม ปรับ white balance ก็เลยออกมาแบบ ส้มซะหน่อย โอเค เราพูดถึงเรื่องกล้องเรื่องอะไรกันไปละ ทีนี้เราเริ่มมา process กันได้เลย กด D develop เลยครับ มา เริ่มจากปรับ white balance ก่อน จะสังเกตว่าภาพนี้ส้มมาก จะขอปรับ white balance มา ลงมาทางฟ้านิดนึงนะครับ ประมาณนี้สีผิวก็กลับมาแล้ว เอาประมาณ 4,300 เนาะ โอเค ทีนี้จะสังเกตว่า ไฮไลท์และสีขาว ไฮไลท์กับ white เนี่ยมัน เยอะมากเกินไป เรามา ที่ไฮไลท์ก่อนนะฮะ ขอลดลงสักนิดนึง และ white นิดนึงนะฮะ เพื่อให้สีผิวมันไม่โดดมาก ให้มันนุ่มๆหน่อย ประมาณนี้ จะเห็นว่ามันอาจจะมีความสว่างนี้ drop ลงไปทำให้แถวๆนี้มืดลงนิดหน่อย ฉะนั้น เรียกกลับมาได้ครับด้วย Shadow กับ Black นิดหน่อย Shadow นิดนึง ถ้าเกิดเปิด Shadow เยอะเนี่ย หัวนี่ขาวเลยนะครับ ผมเนี่ย ฉะนั้นเปิดนิดเดียวพอนะฮะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ Black ให้เยอะหน่อย เพราะว่า เราต้องการความ สว่างสดใส ฉะนั้นดันขึ้นไปแล้ว ผมขอที่ 70 เลย เป็นไง ลองเทียบสิ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ สีตรงนี้ ก็ไม่ได้จ้าขนาดนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราไปต่อที่ Tone Curve Point จุดไปเลยครับ โอเค ยกส่วนมืดขึ้น นิดหน่อย ประมาณนี้เพราะเราไม่ต้องการ ฝ้า ลดส่วนสว่างลงนิดนึงครับ อีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ตรงกลางขึ้นหน่อย ให้สีผิวเขาแบบ โอเค ประมาณนี้ นะ นี่เห็นไหม มีผลทั้งภาพเลย เห็นไหมฮะ ต่อมาเราจะมายุ่งกับ color เยอะนิดนึง นะครับ เดี๋ยวสีผิวเรามายุ่งทีหลัง เราขอไปจัดการข้างหลังนิดนึง มาเลยครับ มายุ่งที่ green ตรงนี้เลย ดึง หิ้วไปสีเหลืองเลยครับ ดึงลงมาเลย จะเห็นว่า สีเขียวเนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่เขียวละ เบรกความเขียว ทำให้มันจืดครับ ลดลงมา ประมาณนี้ ยุ่งที่สีเหลืองนิดนึงครับ เราลองลากดูก็ได้นะ นี่ อะไรอย่างงี้ ผมขอดึงมาทางส้มนิดนึงแล้วกัน ให้มันต่างจากสีเขียวเมื่อกี้ที่เราทำ โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วขอเบรก สีให้มันจืดลงนิดนึง โอเคฮะ จะได้ประมาณนี้ ขอลูมิแนนซ์นิดนึงนะครับ ความสว่าง ดันขึ้นมาสักหน่อย โอเค สีเขียวด้วย ดันขึ้นมานิดนึง เป็นไงฮะ ลองเทียบนะ หรือใครจะชอบสีเขียวไม่ทำก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมชอบเนี่ย ให้มันสีแห้งๆเนี่ย กรอบๆเนี่ย นะ โอเค ต่อมาผมขอยุ่งสีท้องฟ้านิดนึง เราขอทำสีฟ้าก่อน สีบลูตรงนี้ฮะ นี่ลองเลื่อนเล่น ใครชอบม่วงก็ทำนะครับ ใครชอบ มาทางพาสเทลอะไรก็ทำไปเลยนะฮะ แต่ว่า ขอนิดนึง มาทางสีฟ้า สีควานิดนึง โอเค ให้มันดูสดใสนิดนึงอ่ะ แล้วก็ขอให้มันจืดลงนิดนึง โอเค แล้วก็เพิ่มให้เขาสว่างขึ้นหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่มันมีผล ระหว่างจุดตัดตรงนี้คือ เพิ่มไปให้มันสีคล้ายๆกับสีฟ้าหน่อย หน่อยหนึ่ง แล้วก็ลด saturation ให้มันซีดลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างขึ้นนิดนึงก็ได้ ให้มันกลืนกับข้างหลัง นิดหน่อย โอเค มันจะได้ไม่ตัดกันเยอะ ได้อย่างนี้แล้ว เราจบที่ color ครับ แค่นี้ ใครจะชอบสีเขียวก็ไม่ตัดก็ได้นะบอกอีก ต่อมา เมื่อกี้เลนส์ fix 50 f 1.8 นะครับ เราแก้นิดนึงนะฮะ enable profile correction นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ปิดไปนะฮะ เทียบดู ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ โอเค ต่อมา ภาพนี้รู้สึกได้ว่าจะมีความชมพูที่สีผิวนิดนึง แล้วก็มีความส้มความอะไรที่ยังหลงเหลือเล็กน้อย ขอเบรกนิดนึงด้วย split tone นะครับ เหมือนเดิมเลย ตัวนี้สำคัญมาก จิ้มที่ shadow นะครับ แล้วก็นี่เลย ปึ๊บ ดูนะ มันเบรกความส้มลงมา ให้สีดู smooth นุ่มนะครับ ต่อมาผมว่าหน้ามันแข็งๆไปหน่อย ขออนุญาตทำให้มันฟรุ้งฟริ้งนิดนึง ด้วย texture นะครับ ลดลงมาสัก-20 ก็ได้ ประมาณนี้ ให้มันนุ่มลงนะครับ ทีนี้ส่วนตรงนี้ที่สว่างมากๆ วง Radial Filter ได้เลยครับ ตรงนี้แถวนี้ที่สว่างมาก ประมาณนี้ โอเค จะขอลด exposure ลงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลดไฮไลท์ลงนิดหน่อย ดูพอประมาณนะครับ อย่าเยอะนะ ต่อมาผมขอไปจัดการที่สีผิวต่อนิดนึงนะฮะ เล็กน้อยเล็กน้อย สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นสีผิวแล้วตอนนี้ โอเค ผมไม่ค่อยชอบสีผิวที่เข้ม ผมจะขอลด saturation สีส้มดู สักหน่อย บอกไปแล้วนะฮะ สีผิวคือสีส้มนะครับ ลากฮิ้วตรงนี้ดูได้นะฮะ นะฮะ ขอลดประมาณนี้ เพิ่มให้ฟรุ้งฟริ้งนิดนึง ให้มันสว่างหน่อย ไม่เยอะนะ เพราะว่าขาวอยู่แล้ว ขอนิดนึง โอเค ทีนี้ สีปากครับ ลดฮิ้วไปทางชมพูเล็กน้อยนะฮะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับ เบรกความชมพูเล็กน้อยนะฮะ ดึงลง เยอะเกินก็ไม่ได้ โอเค แล้วก็เพิ่มความสว่างให้นิดนึง ปากจะไม่ซีดนะฮะ ประมาณนี้ ดูสีผิวนะ โอเค ประมาณนี้ อมชมพูนิดนึง ถ้าเกิดใครไม่ชอบไปจัดการที่ติ้นก็ได้นะครับ ก็ไปลากลงทางสีเขียว ถ้าไม่ชอบสีชมพูอย่างนี้ แต่ผมคิดว่าโอเคแหละ จบแล้ว โทนสดใส ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง ลองทำตามกันดูเด้อ